ไม่ใช่เรื่องเงิน ทากิเผยเหตุไม่ต่อสัญญา"กว่างโซ้ง"อดีตกุนซือใหญ่สิงห์เชียงรายออกโรงเผยเหตุลา"กว่างโซ้งมหาภัย"ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของอำนาจในการทำทีมที่ไม่ได้รับอย่างเต็มที่ มาซามิ ทากิ กุนซือชาวญี่ปุ่นวัย สี่สิบแปด ปี ที่เพิ่งเปิดตัวมารับงานคุมทัพม้านิลมังกรระยอง เอฟซี ให้สัมภาษณ์กับ Soccer King สื่อดังของประเทศญี่ปุ่น ถึงสาเหตุที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับ"กว่างโซ้งมหาภัย"สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ทีมแชมป์เก่าศึกโตโยต้าไทยลีก เมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เพราะสัญญาที่ระบุว่าจะหมดสัญญาในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ว่าเป็นเพราะเรื่องอำนาจหน้าที่บทบาท และความรับผิดชอบในการทำทีมที่ไม่ได้เปิดให้ตัดสินใจได้อย่างเต็มที่ โดยกุนซือวัย สี่สิบแปด ปีได้กล่าวว่า ครั้งหนึ่งผมเคยตกลงว่าจะต่อสัญญา แต่สุดท้ายผมก็ไม่เซ็น มันไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป็นเพราะการเจรจาที่เป็นปัญหานั้นไม่ลงตัว ทั้งเรื่องอำนาจหน้าที่ บทบาท และความรับผิดชอบ เพราะผมมีหน้าที่คุมการฝึกซ้อม แต่เมื่อถึงเวลาลงสนาม จัดตัวผู้เล่นกลับไม่ได้ทำหน้าที่อย่างที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนควรได้ทำ และมักต้องปรึกษาผู้บริหารทีมก่อนจะตัดสินใจในระหว่างเกม หรือบางทีเขาก็จัดการให้ ทั้งที่ผมไม่ได้ต้องการ ทากิบอกกับ Soccer King โดยกุนซือวัย สี่สิบแปด ปี เพิ่งเซ็นสัญญาใหม่กับระยอง เอฟซี ทีมอันดับสุดท้ายของโตโยต้าไทยลีก หลังจากที่เขาแยกทางกับกว่างโซ้งมหาภัยเพียงหนึ่งสัปดาห์ โดยมาซามิ ทากิ เข้ามารับตำแหน่งกุนซือสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด เมื่อต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบ โดยคว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบ และก่อนออกมาเขาทำทีมรั้งอยู่อันดับ สาม และทีมมีคิวไปลุย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก รอบแบ่งกลุ่ม นัดที่เหลือด้วย ขณะที่งานใหม่ของเขาจะประเดิมนำม้านิลมังกรไปเยือนต่อพิฆาตพีทีประจวบในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้